สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเสรี Story Channel นะครับ มื่อนี้มาหาสร้างแค้นครับมาหาสร้างใบครับ เอาแค้นมาให้เพิ่น เฮ็ดเพิ่ม <laughs> เฮ็ดเพิ่ม เนื่องจากว่าหูนับ มันต่ำโพดนะครับ นับบ่ถูก ก็เลยเอามา ปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ เอาไม้ติดหูเก่าเข้าไปแล้วก็เจาะหมองไม้นะครับ หูนับมันนับบ่ถึงครับมันต่ำโพดนิ้วมันเลยครับ นับบ่ถูก มันก็จะเอากระดาษทรายขัดให้นะเพื่อบ่ให้มัน นูนมันที่ตำนิ้วอีกมันสิบ่ ยามเล่นยามหยังมันก็สิบ่สะดวกนะครับ ก็มีเสียงรถแล่นไปแล่นมาอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นทุกดิน <laughs> จักสิได้ยินชัดเจนหน่อยหลายส่ำใดเด้อครับ ถ้าได้ยินบ่ชัดเจนก็ขออภัยนะครับ
โอเคโอเคผ่าน
ครับผ่านมาท่านครับพระสร้างมันบอกได้ใส่ได้การมาท่าน
ลื่นลื่น
<laughs> ก็ต้องไปพิจารณาเสียงจอพุ่นละครับ อีกว่ามันสิ เป็นจังใด เดี๋ยวจังใดพ่อแม่พี่น้อง รอรับชมช่วงที่เจาะนะครับเนาะ เอาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องครับเข้าสู่ขั้นตอนการเจาะนะครับ วัดได้ระดับแล้ว มาเจาะครับ เจาะซุมื้อนี้บ่ได้ดังเตา ถ่านเตาฟืนยากครับใส่แก๊สไปเลยครับ เหล็กเจาะก็มีประมาณ2อันนะครับได้เปลี่ยนกัน อันหนึ่ง บ่ทันโดนนะครับบ่ฮอดนาทีซ้ำมันแดงนะครับ มีไม้ฮ้องอันหนึงนะครับ <laughs> ขั้นตอนก็ต้องใส่ความระมัดระวังมีความชำนาญการ <laughs> สร้างประเทศงานเสรีก็บ่เข้าไปใกล้ปานใดเด้อ
เตาจะเปลี่ยน
เราจำเป็น
โอ้
เรียบร้อยครับขั้นตอนการเจาะนะ อันไหนบ่สวยบ่งามก็มาเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้ง ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการเจาะเดี๋ยวไปทดลองเสียงกันขั้นต่อไปนะครับ ครับหลังจากเจาะเสร็จก็มาทดลองเสียงนะครับเข้ากันบ่ เฮ็ดอีหยังนิดหน่อยก็เป็นเกี่ยวข้องกับเสียงไปหมดนะครับ องค์ประกอบต่างๆก็ได้ <laughs> เป็นเครื่องดนตรีที่ละเอียดอ่อนครับ มีองค์ประกอบบ่หลายชิ้นก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็แฮนด์เมดเนาะครับ ต้องใช้ฝีมือ มันจั่งไม้จั่งหยังจั่งซี้ เราก็ควบคุมได้บ่หมด ก็ว่าเลือกอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าสิเป็นจั่งใดมันสอบมาใส่กันแล้วนะครับ <laughs> ช่างเพิ่นก็ต้องมาแต่งมาแก้มาปรับปรุงให้มันดีที่สุดนะครับ ท่านใดที่สนใจแคนก็สอบถามโทรเข้ามาสั่งได้นะครับ ช่วงนี้แหละครับสิได้เฮ็ดแคนออกเร็วๆอะครับ ผู้ใดอยากได้ก็เร็วก็สิแม่นช่วงนี้นะ เพราะว่านาก็เฮ็ดแล้วแล้ว นาปังก็เฮ็ดแล้วแล้ว <laughs> หน้าแล้งไปสู่หน้าฮ้อนนี่ก็ยาวแต่แคนอย่างเดียวเลยครับบัดนี้
มีแคนอย่างเดียว
ครับ ช่างทองใบ กันหารัตน์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าช่างใบ ช่างใบเนี่ย ถ้าเสรีโพสต์ก็อาจจะใส่คำว่าช่างทองใบหรือช่างใดก็ผู้เดียวกันนี่แหละครับ บ่ต้องสงสัย <laughs> แฟนคลับหาเรามาก็ถามว่าช่างใบใด ช่างใบใดนะครับ ผู้นี้แหละครับ <laughs> อยู่ที่บ้านนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเครือญาติกับทางช่างสุดแหละครับ มื้อนี้ถ้าโอกาสดีก็อาจจะได้ไปยามช่างสุดครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> ถ้าผู้ใดอยากเห็นวิถีชีวิตของช่างทำแคนนะ ที่เฮ็ดแคนขั้นตอนมีจั่งใดแน่ เสรีก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะครับ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังซอยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้บ่พลาดเนื้อหาสาระต่างๆนะ ทางช่องเสรี Story Channel ตอนนี้ก็ให้พ่อพี่น้องได้รับชมขั้นตอนนะ ที่ช่างเพิ่นสิแต่งเสียง หลังจากที่เจาะฮูนับแล้ว แคนเต้านี้ก็เสรีสั่งมาครับ แล้วที่นี่ฮูนับมันต่ำโพด นิ้วมันกำใหญ่นะครับ ถ้าที่อันมาหัดใหม่เอานิ้วลงมาต่ำจั่งซี้ก็บ่ถนัด ก็เลยเอาไม้ช่างเพิ่นได้ปิดฮูเก่าแล้วก็เจาะฮูใหม่ให้ พร้อมทั้งแต่งเสียงให้มันดีขึ้นนะครับ